ผมผิดไหม ที่เกลียดแม่แท้ๆของตัวเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขออนุญาตมาแบบมาดขรึมนิดนึงนะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกระทู้เด็ดพันทิปนี่แม่งเหมือนรายการผีแล้วนะเนี่ย แต่มันคือรายการที่มีสาระที่สุดในช่องแล้วนะปีมเอ็งต้องดึงหน้าดึงตึงหน่อยหรือเปล่าเอ็งลงไปอ่านคอมเมนต์ตอนนี้มีแต่คอมเมนต์ที่มีสาระน่าจะเป็นรายการเดียวจริงๆนะที่เหลือแม่งอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เนี่ยผมเอากระทู้เนี่ยมาฝากประมาณ สี่ถึงห้า กระทู้เลยหวังว่ามันจะมีประโยชน์หรือ ถ้ามันไปสะกิดใจและอยากจะร่วมคอมเมนต์เชิญด้านล่างเลยนะคุณผู้ชมเผื่อใครที่เจอปัญหานี้อยู่เนี่ยลงไปอ่านคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยเขาจะได้ แบบนี้ก็ได้นี่หว่าต้องขอขอบพระคุณนะครับผมแฟนเพจกระทู้เด็ดพันทิปด้วยนะครับสามีแอบเล่นทวิตเจอคลิปสามี อ่าปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว Twitter เนี่ยเปลี่ยนเป็น X แล้วใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนทำไมโคตรสื่อเลยฮะอ่ะเราไปดูกระทู้นี้กันคุณผู้ชมสวัสดีค่ะหนูกับสามีเนี่ยคบกันมาแปดปีแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนขอเข้าเรื่องเลยนะคะคือเมื่อคืนเนี่ยหนูแอบดูโทรศัพท์สามีค่ะเปิดดูตอนแรกก็ไม่มีอะไรดูแชทก็ไม่ได้คุยอะไรกับใครแต่ที่ไปเจอเนี่ยก็คือแอป Twitter คือก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะพอเปิดเข้าไปดูเท่านั้นแหละค่ะมีแต่สิบแปดบวกทั้งนั้นเลยแล้วเปิดข้อความดูสิ่งที่หนูเห็นก็คือเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่นส่งรูปลับให้กันแล้วมาเจอเขานัดกันด้วยโอ้โหและที่สำคัญคือเขาเอาคลิปที่เขานัดกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเอามาลงในทวิตมีหลายคนมากสิ่งที่หนูเห็นคือเขามีอะไรกับคนอื่นหนูต้องรู้สึกยังไงเพราะหนูถามเขาเนี่ยเขาก็เอาแต่ขอโทษขอโทษเขาบอกว่าเราคบกันมานานมันก็มีเบื่อบ้างแล้วเวลาเขานัดมีอะไรกับคนอื่นเนี่ยพอเขากลับมาเขาก็จะมีอารมณ์กับเรามากขึ้นฮะหนูไม่รู้จะพูดยังไงเขาคือสามีที่ดีคือพ่อที่ดีทำงานเก่งหนูรักเขามากจนไม่อยากจะเสียเขาไปแต่สิ่งที่เขาทำกับหนูเนี่ยทำไมหนูกลับเห็นใจเขาโอ้โห ซึ่งหนูก็มีส่วนผิดจริงๆมั้งคะหนูแทบจะไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยมัวแต่เลี้ยงลูกทำงานซึ่งเขาเนี่ยดูแลหนูทุกอย่างต้องการอะไรก็ทำให้หมดต่างกับหนูที่ปล่อยปละละเลยเขาหนูควรทำอย่างไรดีคะเสียใจกับตัวเองมากและโกรธตัวเอง อ่ะผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังนะคือมีครอบครัวหนึ่งอะอยู่กินกันมาฉันผัวเมียแปดปีเต็มๆมีลูกด้วยกันหนึ่งคนกำลังน่ารักเลยคนสามีคนเป็นผัวเนี่ยดีทุกอย่างการงานการดูแลทุกอย่างคือ perfect เป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีวันหนึงเนี่ยเมียเอาโทรศัพท์ผัวมาดูก็ตามภาษาผู้หญิงอะไหนดูแชทหน่อยสิดู ไอ จี หน่อยสิก็ไม่เจออะไรแต่พอลองเข้าไปใน Twitter เนี่ย จะจะเลยแอบเห็นว่าสามีตัวเองเนี่ยนะครับแอบไปนัดโจ๊กพึมพึมใช้คำนี้กับผู้หญิงคนอื่นและถ่ายคลิปเอามาลงใน Twitter ก็เรียกคุยเลยเฮ้ยยังไงยังไงผัวก็บอกว่าฉันอยู่กับเธอมานานมันก็มีเบื่อบ้างนะฉันขอโทษฉันขอโทษอย่างนี้ไปคุณผู้ชมว่าเรื่องเนี้ยยังไงดีคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งขำเจ้าของโพสต์ถ้าเจอแบบนี้ต่อให้ดีทุกอย่างก็บายจ้าทั้งคลิปทั้งเสียงทั้งคุยไม่ไหวฮะ ก็จริงขอลิงก์ค่ะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าลิงก์ไหนขอคลิปไปดูขอวาร์ปไม่ใช่โอ้ทนต่อไปค่ะเพื่อวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาเอดมาติดเราค่อยคิดได้นะจ๊ะพ่อที่ดีของลูก เจ็บจี๊ดสามีที่ดีคือสามีที่ไม่นอกใจภรรยาไม่ชอบไม่ถูกใจไม่พอใจตรงไหนก็แค่เปิดอกคุยกันตรงๆสุดท้ายถ้าไม่รักกันก็แค่เลิกกันไม่ใช่การนอกใจอืมเราก็สมัคร Tinder เลยค่ะแก้แค้นมันซะเลยเอ้ยไม่เอาแบบนั้นสิไม่เอาแบบนั้นแต่งตัวยั่วสวัสดทำการบ้านบ่อยๆเขาอาจจะไม่มีเวลาเล่นทวิตก็ได้นะจ๊ะเอออันนี้เขาเชียร์ไม่ให้เลิกนะคือแก้ไขปัญหาดีกว่านะครับดูท่าทางจะเจอแม่พระแล้วล่ะอย่าไปเม้นแนะนำอะไรเขาเลยผัวผิดแต่เมียกลับโทษตัวเองเฉยฮูฮูฮูอันนี้ผมเห็นด้วยเราจะเอาแต่โทษตัวเองว่าเรื่องมันเกิดเพราะฉันฉันมันน่าเบื่อเกินไปผัวฉันก็เลยไปมีคนอื่นคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับอ่านคอมเมนต์พอสังเขปขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาตรงจุดนี้นิดนึงปัญหาผัวเมียที่อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยนะครับโอ้โหหลายๆครอบครัวเจอและเราน่าจะเคยเห็นบทสัมภาษณ์ของดาราเฮ้ยอันนั้นระดับดาราเลยนะเขายังเจอกันเลยครับผัวเบื่อเมียแต่ก็ไม่ได้เลิกกันนะก็คืออยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่เมียอนุญาตใช้คำนี้เลยนะเมียอนุญาตให้ผัวไปมีเล็กมีน้อยแต่จะห้ามมายุ่ง กับเรื่องในบ้านฉันไม่ให้เธอคือผู้หญิงแบบนี้มีจริงๆครับผู้หญิงที่แบบไม่ชอบทำเรื่องอย่างว่าก็เลยให้สามีตัวเองเนี่ยอ่ะเธอก็ออกไปกินด้านนอกแต่ซื้อกินอะไรก็ว่ากันไปแต่จะไม่มีการผูกพันผูกมัดอะไรทั้งนั้นกลับบ้านมาก็เป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นผัวที่ดีของเมียพอออกจากบ้านไปอาจจะไปทำอะไรก็ไปทำคือมีจริงๆครับในในในสังคมนี้แล้วผมก็เข้าใจด้วยทำไมคุณเจ้าของกระทู้ตั้งกระทู้แล้วเอาแต่โทษตัวเองคือ เราอะเป็นคนนอกถูกไหมเรากำลังนั่งฟังเรื่องราวนี้อยู่เนี่ยเราเป็นคนนอกเรามองเข้าไปแต่คุณเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาเป็นคนข้างในเว้ยสิ่งที่ผมพยายามจะบอกคือผัวไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะอย่างที่คอมเมนต์บอกครับเฮ้ยถ้าเบื่อคุยกันตรงๆคุยกันไม่คลิกไม่ลงล็อกก็เลิกอันนั้นถูกต้องที่สุดเลยแต่เราไม่รู้รายละเอียดของครอบครัวเขาไงดูดิคนเป็นเมียโดนกระทำขนาดนี้คนเป็นเมียยังบอกเลยว่ามันผิดที่ตัวฉันหรือเปล่าที่ฉันไม่เก่งเรื่องอย่างว่าหรือเอ่อไม่ได้ใส่ใจสามีปล่อยปละละเลยคือผมมองว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องลงอีหลอบเดิมด้วยการคุยกันเราเป็นคนนอกเราจะเชียร์เยี่ยวเลิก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 คือสิ่งที่สามีทำแม่งผิดแม่งนรกแตกอยู่แล้วแต่ครอบครัวไงสถาบันครอบครัวครอบครัวเขาอะเราจะไปเชียร์เยี่ยวเยี่ยวเลิกเลิกมันไม่ได้ปะวะอะไรที่ผิดพลาดทำไปแล้วอะแม่งต้องคุยกันเว้ยถ้าเป็นสมัยก่อนผมก็คงจะเชียร์เย้ยวเย้ยวเย้ยวให้เลิกกันเลยแต่พอเราโตขึ้นเรามองปัญหาอะไรให้มันมันกว้างขึ้นอะโอเค อาจจะสรุปด้วยการเลิกกันฉันรับไม่ได้เธอทำแบบนี้เลิกกันเถอะแยกกันไปอ่ะคุณมีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกบาบาบามันอาจจะจบเคสนี้หรือมันอาจจะจบด้วยการแบบคอมเมนต์ปรับความเข้าใจกันคุยไหนฉันบกพร่องเรื่องนี้ใช่ไหมอ่ะฉันพยายามปรับตัวคือผมว่าสำคัญที่สุดอะมันจะวกเข้าอีหลอบเดิมคือคือการพูดคุยคนเราสมัยเนี้ยเลือกที่จะใช้คำนี้นะไม่คุยเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือตัดสินใจในสิ่งที่แบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยเราไม่ฟังอีกฝ่ายหนึ่งเลยผมย้ำนะครับผมไม่ได้บอกว่าฝั่งผัวดีฝั่งผัวถูกทำแบบนั้นก็เขาไม่ได้ผิดครับที่ไปถ่ายคลิปลงทวิตเตอร์บาบาบาแต่เขาผิดที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้วเรื่องครอบครัวมันละเอียดอ่อนมากๆมันเกินกว่าที่เราจะเชียร์เลิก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 แต่ผมก็เห็นใจฝ่ายเมียเหมือนกันนะโอ้โหมันเห็นภาพตำตามันมีคลิปวิดีโออ่ะมันตำตาถ้าเราจับได้ว่าผัวเรามีเมียน้อยเราก็แค่รู้ว่ามันมีแต่นี่ภาพมันตำตาเราเห็นมันทิ่มลูกตาเราอยู่ส่งกำลังใจให้ครับไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนขอให้เป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ผมอยากให้เลือกวิธีคุยกันก่อนโอ้โหแม่ง กระทู้แรกก็ หนักจัดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างครับแฟนขอไปออกรายการหาคู่ โอ้โหกูจะบ้ากูจะบ้า สวัสดีครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับแฟนผมเนี่ยเป็นนักแสดงอิสระรับงานถ่ายแบบถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแล้วมีรายการหาคู่รายการหนึ่งติดต่อเธอมาครับให้แฟนผมเนี่ยไปออกเหมือนต้องเป็นคนไปเลือกคู่อะแล้วแฟนผมก็ถามว่ารายการนี้ทักมาไปได้ไหมแต่ไม่ได้จะไปหาคู่นะจะไปหาคอนแทคเผื่อมีแมวมองเพราะว่าเขาเนี่ยอยากเข้าวงการมากๆโดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนขี้หึงพอสมควรผมอยากจะขอคำปรึกษาผมควรทำยังไงดีครับตอนนี้เหมือนผมเป็นตัวถ่วงอนาคตเขาเลยไม่ได้ อย่าคิดแบบนี้อย่าคิดแบบนี้ผมเล่าเรื่องผมให้ฟังเป็นวิทยาทานเล็กๆเอ่ออดีตนะ <laughs> ผมเคยมีคนรักคนหนึ่งเขาก็เอ่อเหมือนจะอยู่ในวงการบันเทิงก็มีคนรู้จักพ่อแม่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งผมก็คบกับเขาแบบแอบแอบซ่อนๆอ่ะเออต้องแอบแอบซ่อนๆนานแล้วนะเรื่องนี้นานแล้วนะจนผมเนี่ยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า เชี่ยชีวิตเราเหมือนเราไปถ่วงเขายังไงไม่รู้ว่าชีวิตเขาต้องเจอคนที่ดีกว่านี้ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นดีเจทอกทอกแล้วมั้งผมเป็นแค่แบบเด็กอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออแล้วน้องเขาก็ดูมีอนาคตอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะแบบตัดเลยผมตัดถอยบล็อกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหล่อพูดเหมือนหล่อนะนอนร้องไห้เหมือนหมาเลยฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นอืมเราไม่ได้ไปถ่วงใครถ้าผมมาถ่วงได้ตัวผมอ้วนคำถามถัดไปแฟนไปแสดงละครมีบทจูบเขาจะนอกใจเราใช่ไหม <laughs> โอ้ยเรื่องการแสดงแม่งก็นะ คนไปยืนประดับรายการเยอะแยะครับค่าตอนเนี่ยก็หลายพันคนเห็นเยอะก็รับงานต่อได้เยอะเขาไม่ได้จำเป็นต้องไปหาคู่อย่างเดียวอ่า อ่ะถูกไหมหน้าตาดีดูมีเอกลักษณ์ไปยืนอยู่บนแท่นปุ๊บหุ้ยมีแมวมองเห็นเข้ามาปุ๊บอาจจะได้งงได้งานต่อเอ้ยมุมนี้น่าคิดเพราะว่าวงการอย่างเงี้ยคือเราต้องเอาตัวเองอะไปอยู่นึกออกไหมในไปอยู่ในสื่อไปอยู่ในจุดที่คนเห็นเราได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยเออมุมนี้ก็น่าคิดครับเอาจริงๆไปออกแบบนี้เนี่ยเทปหนึ่งได้ สามถึงห้าพัน นะวันหนึ่งถ่ายกี่เทปและถ้าอยู่นานๆก็เหมือนตัวประจำได้เลยนะก่อนอื่นต้องเข้าใจงานของแฟนก่อนเลยถ้าชอบคนเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ไม่อยากให้แฟนยืนมอเตอร์โชว์ใส่ชุดรัดรูปแล้วจะไปจีบเขาทำไมโอ้โหอันนี้ผมเห็นด้วยคือเราต้องเข้าใจบริบทของแฟนเราก่อนอะว่าแฟนเราทำงานอะไรเขามีเอ่อสไตล์การใช้ชีวิตแบบไหนคือการหึงอะมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องเลวร้ายหรอกแต่มึงอยู่แบบนี้มึงอึดอัดนะเว้ยคือผมเข้าใจอะผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วไงหาใหม่ค่ะนางชอบชีวิตอิสระที่ไม่ผูกมัดกับใครถ้าดังมีชื่อเสียงก็พร้อมที่จะทิ้งคุณได้ง่ายๆขอให้โชคดี แรงมากมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ครับ กูเป็นผู้ชายโลกสวยเลยเนี่ยอ่ะมาถึงมุมผมบ้างผมว่าเราต้องถามตัวเองอีกแล้วถามตัวเองอีกแล้วคือมันต้องคุยกับตัวเองก่อนอันดับแรกเลยถ้าคุณมาโพสต์ถามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเนี้ยผมว่าใครก็ให้คำปรึกษาคุณไม่ได้หรอกต่อให้เขาให้คำปรึกษาคุณไปให้มันมีเหตุผลล้านแปดเลยเว้ยแต่ถ้าคุณแบบอ๋อเหรอพี่เออเขาไปออกเขาได้เงินเนอะเลยแล้วเขาอาจจะมีดังมีชื่อเสียงทำตามความฝันของเขาแต่ถ้าคุณอยู่บ้านแล้วคุณดูทีวีแล้วคุณไม่สบายใจอ่ะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะถ้าคุณไม่สบายใจคุณไม่ happy อ่ะยังไงยังไงมันก็ไปไม่รอดเพราะด้วยอาชีพด้วยการงานของเขาด้วยสายงานของเขามันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันดับแรกไม่ต้องถามคนอื่นไม่ต้องมาตั้งกระทู้ด้วยซ้ำในความรู้สึกผมนะถามตัวเองเฮ้ยกูแบบอยากได้ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาที่แบบเออไม่ต้องไปอะไรแบบเนี้ยเออกูจะ happy กูจะสบายใจมากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคนที่อยู่ด้วยกับเราแล้วเราแบบรู้สึกว่ามันสบายใจอะถ้าอย่างเงี้ยผมบอกเลยไม่มีความสุขหรอกก็อย่างที่คอมเมนต์บอกเลย วันนี้ไปออกรายการสมมุติพลุแตกดังขึ้นมาเขาต้องไปถ่ายรูปถ่ายแบบไม่ต้องมานั่งตั้งกระทู้แบบนี้เลยเหรอแฟนผมรับถ่ายแบบมอเตอร์โชว์ชุดรัดรูปโป๊มากผมทำยังไงดีครับอะไรอย่างเงี้ยถามตัวเองครับถามตัวเองอันนี้ถามตัวเองก่อนเลยว่าเราโอเคได้เบอร์ไหนอืมดูเหมือนมีสาระนะ ก็คงมีมั้ง ผมผิดไหม ที่เกลียดแม่แท้ๆของตัวเอง อ้า โอ้ยผมไม่ไหวว่าคุณผู้ชมกระทู้นี้เชี่ยหนักเกินเรื่องมันมีอยู่ว่าครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่ครับตีรวมผมไปด้วยเนี่ยครอบครัวมีกันทั้งหมดหกคนเลยซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกๆอย่างก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับจริงๆมันก็ลำบากตั้งนานแล้วล่ะแต่ช่วงหลังๆอ่ะแม่ผมก็เปลี่ยนไปเขาไปข้างนอกไปธุระนั่นนี่คนเดียวบ่อยขึ้นจนน่าสงสัยวันนี้เนี่ยผมถึงได้รู้ว่าแม่ผมมีชู้มีมือที่สาม พ่อกับแม่ผมเนี่ยทะเลาะกันเป็นชั่วโมงเลยจนผมต้องหยุดต้องห้ามและตอนนี้เนี่ยแม่ผมอยู่ๆก็หนีออกจากบ้านไปแล้วตอนที่ผมไปซื้อของเขาไม่แม้แต่จะลาน้องๆก่อนด้วยซ้ำเขาทิ้งผมกับน้องๆไว้กับพ่อโดยที่ตัวเองดันหนีไปหาผู้ชายคนอื่นแบบนี้ผมผิดไหมที่ ผมจะเกลียดแม่ ก็สมควรให้ลูกเกลียดไปหาคนอื่นแต่ทิ้งลูกที่ตัวเองอุ้มท้องมาหน้ามืดขนาดไหนเชียว ไม่ผิดค่ะไม่เกิดกับใครจะไม่รู้หรอกคนเป็นลูกกับมันเจ็บปวดแค่ไหนที่แม่มีชู้ทั้งๆที่พ่อเนี่ยยังมีชีวิตจนพ่อตาย อันนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับถามว่าผิดไหมก็ไม่นะก็คือมนุษย์คนนึงอ่ะมีความโกรธมีความหลงอุ้ยผมชอบคอมเมนต์นี้จังเลยมีความสุขมีความสมหวังผิดหวังเพียงแต่อย่าให้ทุกความโกรธมันกลืนกินจิตใจเราจนไม่เป็นอันจะทำอะไรก็พออนุญาตให้ตัวเองใช้ชีวิตให้มีความสุขกับครอบครัวที่เหลืออยู่แค่นั้นแหละโอ้ยผมชอบคอมเมนต์นี้จังเลยชอบ มากๆครับชอบมากถามว่าผิดไหมที่จะเกลียดแม่กับพฤติกรรมที่เล่ามาให้ฟังพูดตรงๆผมผมก็ไม่มันก็ไม่ได้แปลกไม่ได้ผิดเลยเราเห็นอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเราเห็นเหตุการณ์ตำตาและเรารู้เหตุและผลที่แม่ทำแบบนี้เพราะแม่มีมือที่สามเราว่าเจ็บแล้วคนเป็นพ่อก็เจ็บไม่แพ้เราหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าผมแนะนำเรื่องโกรธเรื่องเกลียดก็แยกไว้อีกประเด็นหนึ่งแต่ตอนนี้เราต้องพยายามทำครอบครัวเราให้แข็งแรงอะทั้งพ่อทั้งน้องเราอันนี้สำคัญมากเลยนะถ้าวันหนึ่งเราเข้มแข็งแล้วพ่อเราโอเค happy แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมองว่าเรื่องโกรธเรื่องเกลียดอะเดี๋ยวมันจะค่อยๆบางเบาไปเองผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่แม่ทำมันถูกหรือว่าให้ควรให้อภัยคือมนุษย์อะต่างคนต่างมีเหตุผลที่ทำของตัวเองมีความเห็นแก่ตัวมีความละโมบโลภมากเป็นของตัวเองแต่ละคนนิสัยจิตใจ ใจคอไม่เหมือนกันสักคนยากจะหยั่งถึงแม่มีเหตุผลของเขาที่เขาทำแบบนั้นเขาอาจจะรักสบายหรืออยากหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตคู่ก็เลยเลือกที่จะทิ้งปล่อยเขาไปครับผมชอบคอมเมนต์ที่ผมบอกเมื่อกี้มากเลยนะแต่อย่าให้ความโกรธความเกลียดมันมากินจิตใจเราจนชีวิตเราแม่งไม่มีความสุขในแต่ละวันตื่นมาลืมตามาคิดถึงเรื่องแม่เกลียดแม่ก่อนแล้วโอ้โหชีวิตมันน่าเสียดายเวลาเนี่ยมันเดินไปข้างหน้านะครับมันไม่หวนกลับมาเสียใจได้โกรธได้นะครับแต่อย่าลืมใช้ชีวิตให้มีความสุขกับคนที่เรารัก ครอบครัวที่เรายังเหลืออยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณเจ้าของกระทู้ครับ อืมอันนี้เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับในฐานะครูคนหนึ่งมองว่าเด็กไทยทุกวันนี้ติดโทรศัพท์และมีอิสระมากเกินไป คุณผู้ชมว่าอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างครับคุณครูเริ่มปลงและปล่อยๆเขาไปอนาคตของประเทศชาติจะเป็นเช่นไรไม่ได้มีเจตนาต่อว่าครูไทยเพราะผมเองก็เป็นครูแต่ผมแค่เอาความจริงออกมาแบออกมาพูดเด็กสมัยนี้ได้รับการเอาใจจนเกินเหตุได้รับอิสรภาพจนเกินขอบเขตอีกทั้งครอบครัวที่เป็นรากฐานสำคัญของการบ่มเพาะนิสัยหลายครอบครัวปล่อยปละละเลยให้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเพียงอย่างเดียวกลับบ้านไปก็ปล่อยให้เด็กอยู่แต่โทรศัพท์การเรียนการงานไม่สนใจการอ่านเขียนไม่เน้นมัวแต่เล่นโทรศัพท์เด็กค่อยๆโตขึ้นมาเป็นเด็กสมาธิสั้นใจร้อนหล่อไม่ได้พอโรงเรียนขอความร่วมมือได้รับความร่วมมือบ้างไม่ได้รับบ้างส่วนใหญ่เนี่ยก็ร่วมมือกัน สองสาม วันก็จะกลับไปเป็นลูปเดิมแล้วจะให้ทำอย่างไรปล่อยมันไปให้ประเทศชาติจุดจุดจุดเองผมแค่เอาความจริงมาพูดครับคุณครูทำเต็มที่แล้วอืมในมุมมองของคุณครูนะอืมอืมอืมเป็นครูและมองเห็นว่าจริงครับแต่มันคือลักษณะของเด็กเจนนี้ซึ่งคนละเจนกับครูและเป็นหน้าที่ของครูในการปรับทุกอย่างให้เป็นงานของครูให้เข้ากับเด็กให้ได้ไม่ใช่ทำให้เด็กมีลักษณะเหมือนตัวเอง ว้าวสู้ๆและเป็นกำลังใจให้ครูทุกท่านครับส่วนตัวผมก็พยายามเข้าใจเด็กและทำให้ช่องว่างระหว่างวัยเหลือน้อยที่สุด เอาถ้วยรางวัลให้คุณครูคนนี้เลยโอ้โห ชอบชอบมากชอบคอมเมนต์มากจริงค่ะโดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์ส่วนเรื่องอิสระจริงๆดีนะคะแต่อย่าลืมย้ำสอนเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วย เด็กสมัยนี้ลูกเทวดาเกรดตกโทษครูเรียนไม่ดีโทษครูอบรมสั่งสอนลูกตัวเองไม่ได้โทษครูลูกเทวดาพ่อแม่รังแกฉันแต่หาความรู้ไม่ครูสอนลูกคนอื่นได้ดีแต่ลูกตัวเองนั่นแหละไม่รักดีสักแต่จะโทษครูอืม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 ขออนุญาตพูดในมุมผมในความรู้สึกผมเนี่ยอันดับแรกเลยนะเราต้องยอมรับก่อนเด็กเจนเนี้ยเป็นเด็กเจนที่ฉลาดเรียนรู้เร็วอันนี้ในความรู้สึกผมเลยนะเขาทันเล่ห์เหลี่ยมกับยุคสมัยก่อนที่แบบผ่านๆมาเขาทันเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เราแบบ ตัวผมเองไม่รู้ด้วยซ้ำอะแต่เด็กรู้แล้วคือ ทุกอย่างมันมีในอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะหลายๆคนโทษแต่ข้อเสียมันข้อดีมันมีเยอะแยะเลยเรื่องราวประวัติศาสตร์หลายๆอย่างไม่รู้จะไปหาอ่านที่ไหนอินเทอร์เน็ตมีวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆจำไม่ได้ครูสอนมาไม่เข้าใจ YouTube มีหาคำตอบกับข้อนี้ไม่ได้ Google มีคือเข้าใจว่ายุคสมัยเนี้ยมันเป็นอะไรที่ control เด็กยากมากเพราะว่าเขาจะมีความอิสระในความคิดเขาเยอะเขาเจอสื่อเยอะเขาเจอระบบอินเทอร์เน็ตเจอการสอนแบบนี้ครูบางคนอ่ะยังสอนกับเด็กด้วยวิธีเดิมๆอ่ะเข้าใจปะวิธีเดิมๆคือตั้งแต่ยุคผมอ่ะยุคที่แบบอินเทอร์เน็ตยังไม่มีอ่ะแล้วเอาเรื่องแบบนั้นอ่ะมาสอนเด็กในยุคนี้มันก็ไม่แปลกเว้ยที่เด็กมันจะแบบ อะไรของครูเนี่ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าครูก็ไม่ได้ผิดแต่ผมมองว่าครูต้องปรับตัวแบบที่คอมเมนต์อันแรกที่ผมชอบมากๆบอกเราต้องลดระยะของวัยให้มาใกล้กันเราต้องเข้าใจเด็กและเราต้องพยายามทำให้เด็กเข้าใจเราทุกวันนี้เนี่ยผมทำคลิปวิดีโออ่ะมันก็จะมีรายการเดิมๆซ้ำๆจะมีรายการเกมคือผมพยายามที่จะเข้าใกล้เด็กให้มากเพราะว่าเรารู้ไงว่าคนดูกลุ่มเราเป็นกลุ่มไหนนึกออกใช่ไหมเด็กวันหนึ่งโตไปช่อง PRIMKUNG อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาแล้วเขาอาจจะไปดูช่องอื่นที่แบบเขาสนุกมากกว่าเขาโอเคมากกว่าแต่ครั้งหนึ่งเขาเคยดู PRIMKUNG มาเพราะฉะนั้นผมก็ต้องต้อนรับเด็กๆเจนใหม่ที่เข้ามาส่วนรายการเฉียบรายการพักสมองมันคือรายการของคนวัยทำงานเชื่อไหมคนวัยทำงานดูเยอะมากๆเยอะกว่าเด็กผมเลยพยายามที่จะแบบคุมลูปเอาไว้และรายการกระทู้เด็ดเชื่อไหมหลังบ้านรายการกระทู้เด็ดเป็นรายการที่ผู้ใหญ่ดูเยอะมากๆยี่สิบห้า สามสิบขึ้นไปมันจะเป็นเจนแบบเด็กวัยรุ่นเริ่มโตโตผู้ใหญ่มันจะวนอยู่ในช่องผมผมพยายามที่จะทำให้ทุกช่วงอายุดูช่อง PRIMKUNG ได้ผมพยายามลดระยะตัวเองลงมาแบบเราต้องเป็นเด็กได้ด้วย <laughs> เป็นวัยรุ่นได้ด้วยเป็นผู้ใหญ่ได้ด้วยในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเด็กยุคนี้สรุปง่ายๆเลยนะมีความหลากหลายเยอะเราจะเอาแบบสูตรสำเร็จตายตัวที่มันเคยมีตีไว้เมื่อเออสิบ ยี่สิบปีที่แล้วเอามาปึ้งเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ มันไม่ได้ยุคนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วแล้วอนาคตยิ่งใช้ไม่ได้เลยเราต้องปรับตัวเข้าหาเขาเราเปิดใจเราลดระยะวัยลงมาเขาเปิดใจเข้าหาเราเพราะเขาเห็นว่าเอ้ยเราคุยกับเขารู้เรื่องภาษาเดียวกันเขาก็จะเปิดใจเข้าหาเราเองผมพยายามทำแบบนี้อยู่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านรู้ว่าเหนื่อยนะครับแต่ผมไม่ชอบคำว่ามีอิสระมากเกินไปในความรู้สึกผมไม่ชอบคำนี้เลยทำไมเด็กต้องแบบเหมือนผมตอนเด็กๆอะทำนี่ทำนี่ทำนี่โดนสั่งทำนี่ทำนี่มันทำไมต้องไม่อยากให้เขามีอิสระอะแปลกไหมที่ไม่อยากให้เขามีอิสระเพราะอะไรรู้ป่ะมันควบคุมง่ายไงมันง่ายมันควบคุมง่ายมันสั่งง่ายผมว่าหลายๆคนคิดแบบนี้ผู้ใหญ่หลายๆคนในทุกวันนี้คิดแบบนี้เด็กถ้าฉลาดมากเกินไปไม่ดีควบคุมยาก สั่งยากจูงสมองยากผมมั่นใจเลยว่าแม่งเป็นอย่างนั้น ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายการกระทู้เด็ดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปฮะ